อะไอ้โอ้ยกินขนมอยู่ โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยสีออกมาหาเปียโอ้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 ย สีออกมาหาเปียนั่น แม่นะสวัสดีค่ะป๊าป๊าสวัสดีค่ะแม่โอ้ย แม่นะเอาเกิดว่าท่านดอกแม่ แม่จะได้หมอนนี่แหละแม่ สวัสดีค่ะแม่เด็กมาสวัสดีค่ะเดี๋ยว โอ้ยใครละทำไมไม่ตื่นเลยล่ะ หืม หืม มีคนนอนไม่ตื่นด้วยเหรอ โอ้ก็ไม่ตื่นเลยเหรอโอ้เหรอโอ้ก็ง่วงโอ้ทำโอหนักไปหน่อยเหรอเมื่อคืนอะ ไม่ใช่ตังสวัสดีค่ะ พี่ตังสวัสดีค่ะพี่ตังค่ะ ตังสวัสดีค่ะ ไม่ป๊าป๊า พาที่ฮอดเครื่องจ้าพาอยู่บ่ล่ะป๊าป๊า สวัสดีค่ะเออจะเป็นยาน้องกดแม่ค่ะเว้ยคุณ อ่ะ ไปหาแม่ยังคนนี้นี่ คนนี้ไปหาแม่ยัง ตังไปว่าท่านหอแต่ตังนะ เอาแม่ดี แม่ดีกินขนมใคร
ไม่ได้กินขนมลูกอ่ะนั่นมาจะได้กินหน่อย
แม่นะกินหมดมาหันเมิดเลยแม่ดีกันมากินของแม่นะแม่นะตอนนี้กินไหมยายมีอันนึงอยู่ครึ่งหนึ่งอยู่นั่น
ไหน
อยู่ในกล่องนั่นแหละยายมาให้ยัง อะไรแบบ แกปุ๊บก็ได้ โอ้ก็สวัสดีแล้วโอ้ก็เลื้อยออกมาเลยละป๊าป๊า แม่นอะไรอันใหม่เลยอ่ะแม่นเด้อ แม่นอะไรอันใหม่เลย โอ้ก็ออกอุตส่าห์เสียสละให้พี่แว่นเข้าไปแล้ว โอ้ทำงานหนักเลยเหรอลูก
เมื่อคืนได้ไปไหม
โอ้ ไป
โอ้
ไปไหน
ไปต้น หลังบ้านนะ
มันไม่ได้ไป มันนอน พากันนอนตากพัดลมเลยเมื่อคืน
มันเมื่อยมัน
โอ้ก็เมื่อยแล้วโอ้ไม่ไปเลยแต่ดึกๆอ่ะโอ้ก็ไปทำงานโออยู่หน้าบ้านน่ะมันมีเพื่อนมาเยอะเลยล่ะ อืม
ถึงว่าพ่อเลยพูดให้ฟังอ่ะ5 ทุ่มพ่อปิดพัดลม
อืม
มันไปนอนอยู่หน้าประตูนั่น
อืมไม่อยู่ไงไปนอนหน้าประตู โอ๊ยโอ๊ย มาจ๋ามไปจังวันนี้ แม่น่ะกินเบิร์ดแล้วป๊าป๊าแม่น่ะได้มาหาป๊าป๊าแล้วว่าที่นี่โอ้ยโอ้ยโอ้ยสวัสดีค่ะโอ้ยสวัสดีค่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบเป็นโทรศัพท์เฮีย แม่นแม่นเมื่อคืนใครไปทำงานโอ แม่น่ะไปทำงานโออยู่แต่ว่าแม่นลุกไหวอยู่อะ แม่น่ะแข็งแรงกว่าหมู่เลย ไม่ดีพาลูกไปทำงานโอหน้าบ้านเหรอเสียงดังเหรอเมื่อคืน เดี๋ยวเขาจะไล่หนีนะจะบอก โอ้ยอีหยังไปสวัสดีแม่โอ้ยสวัสดีแม่โอ้ยโอ้ยโอ้ย คนนี้นะมันเก่งจัง พี่ตังพี่ตังโอ้ยพี่ตังเก่ากันละตังนะตังก็ขั้นหัวเลยตังไม่ได้ช้าหัวผมเพื่อน แม่นนั่นนี่แม่นแม่นนั่นนี่มา แม่นวันนี้มา แม่นจะกินน้ำเอาดี แม่ดิจะมาจุบป๊าป๊าเหรอ ไหนหน้าสวยไหมเรา หน้าสวยจังเลย กวาดบ้านกันนะ ไม่ได้กินน้ำเลย โอ้ทำงานหนักไปหน่อยแล้วโอ้ก็เลยเหนื่อยเพลียนอนไม่อยากตื่นเลยเหรอโอ้ เมื่อคืนมาตีกัน อยู่หน้าบ้าน
กี่รอบค่ะ
เมื่อคืนกี่รอบให้เธอ2 รอบเนาะ
เดี๋ยวแม่ไม่ร้อยหนึ่งจริง
โอ้นึกว่ามันมาทางนี้ได้ยินเสียงสังกะสี ก็เลยตกใจ ลงมาเข้าห้องน้ำ เปิดออกมามันวิ่งมาแต่หน้าบ้านไม่ได้มาทางนี้ ใครมาตีหนู พ่อหนูมาตีหนูอีกแล้วเหรอโอ้ พ่อก็มาหาโอ้เหรอชอบมาทะเลาะกับโอ้หน้าบ้านเหรอพ่อเหรอพ่อนี่แสบไม่ดีเลยเหรอแม่ไม่น่าไปเอามาทำพ่อเลยเหรอ <laughs> พ่อบุญรอดเหรอนิสัยไม่ดีชอบมาหาเรื่องโอ้เหรอ ไม่น่าไปทำพ่อเลยนะแบบนี้นะ นะโอ้นะ ขอหน่อยสวัสดีครับตอนเช้านะสวัสดีครับ สวัสดีครับตอนเช้าก่อนเร็ว โอ้ก็สวัสดีอยู่หรอปะ
ขาก็สั้น
ขาทำไมมันสั้นจังเลยกี่คืบเนี่ยอุ้ยคืบหนึ่งพอดีเลยทุกคนเลย <laughs> ขาหนึ่งคืบโอ้ยทำไมมันสั้นขนาดนี้ล่ะโอ้ โอ้กระเป๋าขาสั้นจะกันหน่อยหรือไม่ดีก็พาขาสั้นเองล่ะ ไปหาคนสวยกันนะ คนสวยสวัสดีค่ะคนสวย ตังก็เป็นคนสวยตังก็เป็นคนสวยอุ้ยอุ้ย อะไรโอ้ ตังก็หิวข้าววะ <laughs> ตื่นขึ้นก็หิวโลดได้นี่ ตื่นขึ้นก็หาแนวกินโลดได้นี่คนนี้ฮะ ตังก็หิวข้าวแห้งตอนนี้ไปหาคุกข้าวให้ตังกินแน่ตอนนี้มันเพิ่งตาตี 5นึงได้โลกคือจะหิวเร็วแท้ <laughs> พี่แว่นไปเข้าห้องน้ำบ่ นะผู้สาว ผู้สาวคนสวย วันนี้ตังจะทำอะไรนอกจากเกานี่ทำอะไร <laughs> เวียกงานการมาสั่งตังก็สินอนเป่าพัดลมมาปะว่าบ่หูเรื่องว่า <laughs> ตอนใดสิได้ติดแอร์สักเทื่อหนึ่ง
อืม รถเราเข้ามาตี 4เหรอ
รถขยะมาตี 4
วันนี้มาไว มีมา นึกว่าตีห้า
มาตี 4แม่ดิกมันเห่าอยู่ เพิ่นย้านแม่นเขาอั่น แล่นกายเพิ่นหรือแนวใดเพิ่นเห่าพอเขาจอดแล้วเขาเอาไปแล้วเพิ่นก็เซาเห่าเขาเดะ เขาฮอดหน้าบ้านก็เซาเห่าเขานะ ย้านเขาลืมขยะเพิ่น ใช่ไหมตัง แม่นล่ะป๊าป๊า แม่ดีก็ย้านเขาลืมว่ามีขยะนะแม่ดีก็เลยบอกว่าลูก บอก เออ เออนะ แม่ดีก็เลยบอกเลยว่าลูก ฮะตังเฮ้ยก็ดิกหางดิกดิกไป หืม อีหล่าหิวข้าวซะมาลูกหืม หืม พี่แว่นยังไม่กลับมาเลย กินน้ำก่อนเด้อ เดี๋ยวกินน้ำก่อน ไม่ได้กินน้ำเลย โอ้ยข้าวพี่จอนมาแล้วเหรอเนี่ยเมื่อวานไม่ได้เอาข้าวไปให้พี่จอนเลย ข้าวพี่จอนเดี๋ยวต้องคลุกข้าวให้พี่จอนด้วยวันนี้นะครับ แบ่งปันพี่จอนด้วยนะตังนะ ตังให้พี่ตังพี่จอนกินด้วยไหมตังให้พี่จอนกินด้วยไหมลูก ฮะ ตังให้พี่จอนกินด้วยไหมคะ ไม่กินด้วยเหรอ อืออุ้ย อือนะ เฮ้ยตังคือใจดีเลยวะตังให้พี่จอนกินน้ำโอ้ เดี๋ยวคลุกให้พี่จอนด้วยวันนี้พี่จอนก็เยอะเยอะเยอะเนาะ สงสาร อุ้ยลื่น สวยลื่นตอนนี้มันรอลื่นอุ้ย โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนสวัสดีครับ